สำหรับใครที่มีข้อจำกัดทางการเงิน BB Smart Car มีรถทุก segment และทุกความต้องการเลยครับ
Mazda 2 1.5 Group Sport ปี 2012 5 ประตู ราคา 124,000 บาท ขายสดเท่านั้นนะจ๊ะ
จ้า Suzuki Ciaz 1.25 GL ปี 2015 ราคาเพียง 154,000 บาท ผ่อนเพียง 3,100 บาทเท่านั้น
Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2016 ราคา 159,000 บาท ผ่อนเพียง 3,300 บาทเท่านั้นค่ะ
รถทุกคันมาพร้อมกับความน่าเชื่อถือเพราะที่ BB Smart Car มีบริการหลังการขายแบบจัดเต็ม
หากตรวจเจอรถชนหนักไฟไหม้ น้ำท่วมหรือว่ากอไม้ภายใน 14 วันรับเงินคืนไปเลยเต็มจำนวน และเรายังมีประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องยูสูงสุดถึง 2 ปีนะคะ
เพราะ BB Smart Car เหมาะสำหรับทุกคน
เลือกรถที่เหมาะสมกับคุณ
ที่ BB Smart Car สาขา 2 นะครับ